สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสุขภาพดีกับสมุนไพรนะครับวันนี้ครับก็ช่วงนี้ก็เทศกาลตรุษจีนนะครับหลายๆท่านก็ไปทำบุญนะครับกับเทศกาลตรุษจีนนะครับแหมคนไทยเชื้อสายจีนนี่ก็แบบว่าไปทำบุญเช้าๆก็วันนี้เป็นวันไหว้ครับก็กราบไหว้บรรพบุรุษก็มีความสุขกันนะครับขอให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในทุกๆท่านร่ำรวยเป็นหมื่นๆล้านนะครับนะครับวันนี้นะครับผมมีเรื่องราวดีๆนะครับแล้วก็มีแขกรับเชิญสองท่านนะครับท่านแรกนะครับเป็นผู้อำนวยการศักดาแม้นสุวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับคุณจรวยพรปทุมมินสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเรื่องสมุนไพรจีนและก็สมุนไพรไทยแผนโบราณนะครับวันนี้เป็นที่โด่งดังมากครับสำหรับร้านโหนทศพรหรืออาจารย์ทศพรตาทิพย์นะครับโด่งดังมากๆเลยนะครับกระแสนะครับต้องตัวผมเองนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วที่มาจัดรายการนะครับโอ้โหนะครับได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับวันนี้ทั้งสองท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับบอกว่า บางท่านป่วยเป็นโรคนะครับวันนี้จะมาบอกเรื่องราวนะครับที่ว่าวันนี้เทศกาลตรุษจีนที่จะมาบอกบุญกับทุกท่านที่ป่วยเป็นโรคต่างๆท่านผอ.ครับไม่ทราบว่าป่วยเป็นโรคอะไรครับ
ครับผม คืออย่างนี้นะครับก็ต้องถอยหลังไปสักนิดหนึ่งเมื่ออดีตตอนที่ยังเป็นรับราชการอยู่นะครับอยู่การเคหะแห่งชาติ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
ครับผมมีโรคประจำตัวอยู่โรคซึ่งเดิมทีเดียว เราก็ไม่รู้ครับว่าเราเป็นโรคอะไรนึกว่าเป็นการปวดเมื่อยธรรมดา
ครับ ครับ
ครับก็ขยันที่จะต้องไปหาหมอนวดเป็นประจำนะฮะ
ครับครับ
ครับแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยมันชักทนไม่ไหวก็เลยไปโรงพยาบาลให้คุณหมอท่านเช็คร่างกายดูอีกครั้งว่าเป็นไงก็มีการเอ็กซเรย์ทั้งหลายๆด้านนะครับก็ปรากฏว่าได้พบโรคโรคหนึ่งซึ่งอยู่ในกระดูกผมคือโรค
อืม ครับ ครับ ครับ
เขาเรียก TB กระดูก
ทีบีกระดูกนี่เป็นมานานไหมครับอาจารย์คือโรคลองอธิบายโรคทีบี
ฮะ คืออย่างนี้ TB กระดูกเนี่ยฮะมันก็เราไม่รู้ตัวหรอกว่ามันเริ่มตั้งเมื่อไหร่แต่ว่าไอ้การที่เราปวดเมื่อยจนบางทีทนไม่ไหวเนี่ย
ครับ ครับ
ครับแล้วเรามัวแต่ไปหาหมอให้นวดเนี่ยก็รู้สึกว่า
อื ม
มันคงไม่ถูกต้องนะก็เลยไปตรวจไงฮะพอเราไปตรวจแล้วก็พบว่ามีเชื้อ
ครับ
TB ในกระดูกเรา
ครับครับ
ฮะแล้วก็ปรากฏว่าไอ้หมอนรองกระดูกเนี่ยมันหายไปตัวหนึ่ง
โอ
ครับ
้
ก็คุณหมอบอกว่าก็ไม่ต้องตกใจนะท่านก็ปลอบใจแล้วก็ให้ยาเราทาน
ครับ ครับ
นะเขาบอกตัว TB กระดูกเนี่ยมันมียาฆ่าเชื้อให้
ครับ
หายได้
ครับผม
ก็ทานอยู่ประมาณ8เดือนกว่านะฮะ
ครับ
จากนั้นมาฆ่าเชื้อตัวนี้ไปแล้วนี่ก็ปรากฏว่ามันก็ยังปวดเมื่อยอยู่
ครับ
นะเพราะว่ากระดูกเราหายไปไอ้น้ำหนักของกระดูกที่มันเอียงเนี่ยมันทำให้เราค่อนข้างจะปวดแล้วหมอก็จะขอผ่ากระดูกผ่าหลังผม
ครับ โอ้ย
บอกโอ้คงไม่เอาแล้วนะเพราะว่า
คงเป็นเรื่องใหญ่นะครับผอครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่และอย่างหนึ่งผ่าไปแล้วหมออาจจะเก่งเราอาจจะไม่เฮง
อื
ผ่าไปผ่ามาออกมาแล้วคงกลัวจะเดินไม่ได้
ม
ก็เลยไม่กล้าให้ผ่า
คือ พูดง่ายว่าการผ่าหมอนรองกระดูกข้างหลังนี่เป็นคนนี้ 80% นี่จะหลีกเลี่ยง
ครับครับ
ครับผมและอาจารย์ก็ปฏิเสธไป
ก็พยายามเลย ใช่
ครับผม
แล้วบังเอิญเราก็อายุมากแล้วเราก็กลัวว่าช่วงท้ายของชีวิตเราจะเดินไม่ได้อะไรเนี่ยก็รู้สึกมันก็คงไม่สนุกนักนะฮะ
ครับ ครับ ช่วงนั้นที่หมอบอกนี่อายุเท่าไหร่
อ๋อ ใกล้ๆเกษียณปีสุดท้ายของการเกษียณ 60 60ใกล้ๆ60นะ
ก็ประมาณ 59 60ครับผม ครับ
ครับ ก็จากนั้นมาก็ทานยาหายไปแล้วในเรื่องของตัวเชื้อของทีบีนะครับแต่ก็ยังปวดอยู่
ครับ อืม
ก็พยายามหายานู่นยานี่กินนะฮะ
ครับ
จนท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะมาเจอ ยา ของท่านผลทศพรเนี่ยฮะหมอ
อาจารย์ทศพรตาทิพย์
อาตาทิพย์เนี่ยครับ
ครับผม
ก็ศึกษาดูว่ามันมีตัวไหนบ้างนะปรากฏว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าซินเทียเจียวหนังเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับผมซินเทียเจียวหนัง
ครับซินเทียเจียวหนังตัวนี้นะฮะครับครับ
ตัวนี้ใช่ไหมครับนี่นะครับ ครับผม
ผมก็ทานตัวนี้เพราะเห็นว่ามันมาช่วยบำรุงเกี่ยวกับกระดูกช่วยดูแลเรื่องกระดูกเรื่องเส้นเอ็นเรื่องอะไรต่างๆเอ๊ะมันน่าจะหายแต่ก่อนที่ผมจะกินนี่ผมก็พยายามนะฮะหลายๆด้านว่า
ครับ ครับผม ครับ
เอ๊ะยาตัวนี้เนี่ยมันมีสารเจือปนหรือเปล่าเลยก็พยายามแอบที่จะไปเช็ค
มีสเตียรอยด์ไหมมีสารกระตุ้นหรือเปล่าซึ่งทุกคนจะกลัวมาก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ฮะ
ครับผม
ผมก็นำไปเช็คแอบไปเช็คของผมเองนะฮะก็ปรากฏว่า
ครับ
ไม่มี
ครับ
ฮะผมก็เลยลองตั้งอกตั้งใจกินตัวนี้ดูซิเป็นยังไง
ครับ
ผมก็ทานตัวนี้ประมาณสักเดือนเศษๆก็รู้สึกดีขึ้นนะฮะ
ครับผม นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวลองแกะข้างในก็คือทานเดือนเศษๆใช่ไหมครับทานวันละกี่เม็ดนะครับอาจารย์ครับผม
ครับ ครับ ข้างในนี่จะมีเปล่าไม่รู้ อ๋อฮะฮะ
นะครับตัวนี้นะครับ
มันจะทานอย่างนี้ครับ
ครับ
มันจะมีแผงหนึ่งก็ประมาณ12 เม็ด24 เม็ดฮะ24 เม็ดมันเป็น 2แผงแล้วเราก็ทานครั้งละ3
ครับครับผม
เม็ด3แคปซูลฮะ
ครับสามเวลาไหมครับอาจารย์
3 เวลาหลังอาหารฮะ
ก็คือหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นนะครับ
ครับครับ ครับครับหลังอาหารเช้ากลาง
ครับผม
ฉีกได้ค่ะ
วันเย็น
ครับ
ฉีกฮะฮะ
เดี๋ยวลองฉีกให้
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมดูนะครับ
ครับ
ครับอาจารย์หลังจากทานเสร็จแล้วครับเอฟเฟกต์กับร่างกายเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
มันไม่มีอะไรเอฟเฟกต์หรอกครับก็ปกติแต่ว่าเรารู้สึกว่าไอ้ความปวดต่างๆมันดีขึ้น
ครับผม โอ้ครับ
นะมันก็ดีขึ้นนะฮะแต่ก็ยังไม่ดีถึงว่าเอ๊ะคล่องแคล่วอะไรผมก็ทานกันมาเรื่อยๆนะฮะทานมาจน
ครับผม ครับ
เอ๊ะมันจะทำยังไงเราก็พยายามศึกษานะฮะเพราะว่าพอมารู้อีกทีว่าไอ้ตัวปูเซนเนี่ย มันเป็น ดูแลชั้นพื้นฐานของร่างกายเราดูแลระบบเพราะว่าอ่านดูแล้วบอกว่าเป็นยาบำรุงกำลัง
ครับครับผม ใช่ครับ
นะแล้วอ่านรายละเอียดแล้วนี่ปรากฏว่ามันช่วยหลายตัวเรื่องทั้งเรื่องตับเรื่องไตนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เรื่องระบบเลือดต่างๆเอ๊ะเราผมก็คิดว่าจริงๆคนเราเนี่ย
ใช่ครับผม
มันก็เหมือนประเทศนะถ้าแม่น้ำเนี่ยมันไหลดีอย่างมีแม่น้ำเจ้าพระยาที่มันไหล
ครับ โอ้อาจารย์พูดดีมากเลยครับ
ได้ไหลดีอย่างนี้นะฮะสองฝั่งแม่น้ำมันก็คงจะดีขึ้นองค์ประกอบของประเทศมันก็ดีขึ้น
ครับ ครับ ครับผม
ให้ร่างกายเราเนี่ยพอย่อส่วนลงมาแล้ว
ครับ
เส้นเลือดต่างๆที่มันวิ่งแล้วไอยาตัวนี้เข้าไปให้เส้นเลือดมันหมุนเวียนได้เนี่ยนะ
ครับ
ผมก็เชื่อว่ามันน่าจะดีนะเพราะผมศึกษาพอสมควรว่าเราผู้ใหญ่แล้วนะช่วงท้ายเนี่ยเราน่าจะ
ครับ ครับผม
ดี
ก็คือว่านะเดี๋ยวว่าเราตำแหน่งหน้าที่การงานเราดีแล้วนะครับเราเกษียณแล้วเราก็อยากมีชีวิตที่แบบบั้นปลายชีวิตที่แบบสบายขึ้นนิดนึงนะครับ
ฮะ ครับ ใช่ใช่ใช่ ฮะ
ครับผม
ผมก็เลยมาดูแล้วเสร็จแล้วก็ลองทานดูเพราะว่าตัวนี้เห็นบอกตัวนี้เนี่ยฮะแล้วก็เป็นตัวยาที่มันผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็มั่นใจนะฮะก็ทานไป
ครับ ครับครับผม
เราบอกตรงๆนะฮะฟังจากที่เช็คจากทางอาจารย์
ครับ
ทศพรนะฮะว่า คนก็ทานแล้วเขาเห็นผลเร็ว
ครับ
แต่ผมทานแล้วช้าเหมือนกันฮะเพราะว่าผมอาจจะเครียดแล้วร่างกายคนเราเนี่ยคงจะไม่เหมือนกันผมใช้เวลายาวเหมือนกันเป็นเดือนนะกว่าจะรู้สึกอะไรดีขึ้นนะฮะ
ครับ ครับผม
แต่ตัวนี้พอมันเข้าไปปรับร่างกายผมให้รู้สึกสมดุลขึ้น
ครับ
นะฮะเพราะการหมุนเวียนของโลหิตเนี่ยมันดีขึ้นเพราะว่าเท่าที่เราศึกษาแล้วเนี่ยโลหิตเราเนี่ยแต่ละครั้งที่หมุนเวียน
ครับ
รอบตัวเราเนี่ยนะผ่านตับไตทั้งหมดเนี่ย
ครับผม
ต้องใช้เวลาถึงประมาณ 4-5 นาทีแล้วแต่ร่างกายคนนะฮะ
ครับ
แล้วก็น้ำหนักของเลือดที่ผ่านเนี่ยตกเข้าไปต้องประมาณเกือบกิโลครึ่งนะ
อืม
ตอนนี้วันหนึ่งเขาหมุนเวียนต้องประมาณถึง360รอบ
ครับ
360รอบในร่างกายเราเนี่ยถ้าเส้นเลือดถ้ามันก็ตกเข้าไปตันกว่าฮะเกือบตันครึ่งนะเลือดที่หมุนเวียนผ่านหัวใจตับไตต่อหนึ่งวันเนี่ย
โหเยอะ ครับ ครับผม
มันก็ทำให้เรา นึกถ้าเผื่อมันหมุนช้ากว่านั้นร่างกายเราคงแย่
ครับ
เพราะนี้บังเอิญเรากินตัวนี้เข้าไปเนี่ยผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่ามันไปทำให้เลือดใสแล้วร่างกายเลือดเราเนี่ยหมุนเวียนดีก็เลยรู้สึกว่า ทำให้ มันดีขึ้นหลายๆหลายๆส่วนเลยฮะ
ครับครับผม
ก็ทานแล้วก็ในเดือนแรกๆเนี่ยก็ยัง รู้สึกตัวเบา
ครับ
นะฮะแต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยตอนนี้ผมทานมาประมาณ4 เดือนกว่ากับ5 เดือนแล้ว
4 เดือนนี้ตอนนี้ กับที่ทานยาของอาจารย์ทศพร
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ไปหาหมอนี่ความเปลี่ยนแปลงเยอะไหมครับอาจารย์
จริงๆแล้วทานยานั่นทานยาฝรั่งนั่นนะไอ้ที่
เขาเรียกยาฝรั่งฮะ
ยาแผนปัจจุบัน
ครับครับผม
แผนปัจจุบันนะฮะผมอาจจะเรียกผิดสำนวนไปนิดนึงครับทานไปแล้วตอนนั้นมันก็แค่ระงับ
ครับ ครับผม ครับ อ
ใช่ไหมืฮะระงับการปวดชั่วคราวพอหมดฤทธิ์ยาปุ๊บมันก็ปวด
ม ครับ
แต่ตัวนี้พอทานไปเรื่อยๆก็ความปวดมันก็ค่อยจางไปนะก็รู้สึกตัวเลยฮะว่าตัวเองเบาผสมผสานกัน2ตัวเนี่ย
ครับ
ฮะมันก็อีกตัวหนึ่งเข้าไปฟื้นฟูอีกตัวหนึ่งเข้าไปรักษา
ครับ
ฮะผมว่ามันก็เลยค่อนข้างจะดีขึ้นมากๆแล้วอีกส่วนหนึ่งที่มันดีมากๆก็คือพูดกันตรงๆนะฮะผมเนี่ยอายุปานนี้แล้วเนี่ย
ครับ
สมรรถภาพต่างๆในร่างกายแล้วความเครียดด้วยร่างกายมันก็ไม่ค่อยจะ สมบูรณ์นักอะไรเงี้ยนะฮะ
พูดง่ายๆว่าปูเซินนี่คือบำรุงร่างกายบำรุงไตสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือสำหรับผู้สูงวัยนะแต่จริงๆเนี่ยผมเคยสัมภาษณ์พี่จิรพันธ์เนี่ยเขาบอกว่า30กว่าๆนี่บางคนที่มีเรื่องสมรรถภาพทางเพศยาตัวนี้จะช่วยได้อย่างดีเยี่ยมเลย
ฮะ ใช่ ครับ